ยายไม่ได้ไปไหนเลยยายอยู่ที่เดิม
ไปดูยายกัน
ยายอยู่ที่เดิมเลย
ดูยายกัน นี่เราพายายไปอาบน้ำกันนะครับเดี๋ยว พายายไปกินของอะไรด้วยนะครับ
อะไรนะราดหน้า
ราดหน้าทะเล
ยายเหนียว
ยาย ให้เป้เข้ามาดีกว่า
ยายอยู่ที่เดิมเลยยายไม่ได้ไปไหนเลย แล้วเมื่อเช้าแกนั่งไงไม่แดดก็ร้อน โอ้โห
แกนั่งทั้งวันเลยนะ
แกนั่งทั้งวันเลยอ่ะ
แล้วถ้าฝนตกอีกโอ้โห
แกซวยเลย
ไม่นึกถึงสภาพเลย
ยาย
ยายสวัสดีครับ
ยังอยู่
เออไม่อยู่นี่ไปไหนอ่ะ
เอาแล้วยายกินย่างข้าว
โอ้ยกินไม่ได้
กินหมดยัง ข้าวกินหมดยังเนี่ย
กินไม่ลง
ทำไมอ่ะ
ไม่
เมื่อย วันนี้บอกว่าจะทำอะไรจำได้ไหม
เออ
บอกว่าจะพาไปไหนอาบน้ำใช่ไหม แล้วอะไรอีก
ไปอาบที่ไหนอ่ะ
อาบที่ไหนดี หรือว่า
วัดเนี่ยยาย
โอ้ไม่เข้า
ทำไมอ่ะ ร้อน ซื้อเสื้อผ้าให้ใหม่อีกนะวันนี้ จำได้ไหมเนี่ยเมื่อคืนเราคุยอะไรกันไว้บ้างอะ
ไม่จำได้อยู่
ซื้อเสื้อผ้าให้ใหม่อีก
แล้วจะถ่ายทำไมล่ะลูก
ถ่ายไว้เป็นบันทึกเฉยๆครับปิดเสียงไว้
อ๋อบันทึกเสียงไว้เหรอ
อาบน้ำไหม
กินราดหน้าด้วยไหม
เฮ้ยร้านหน้าทะเลไงจำได้ปะเนี่ยอยากกินอ่ะ
ไม่หิวเนี่ย
แล้วเก็บไว้ไงซื้อเก็บไว้โอเคป่ะ
ไม่
เดี๋ยวไปกินด้วยกันเลย ผมไม่กินด้วย
ไม่รู้ร้านอยู่ไหนร้านหน้าทะเลก็ไม่รู้ด้วย
ผมมาจากยะลาเลย
อุ้ยคนยายรู้จักยะลาปะเนี่ย
ยะลายาย รู้จักไหม
ไกลไกลเหรอ
ไกลมากเลย 1,230 กิโล
โอ้ไกล
ไกลดิ ก็นั่งอยู่นี่ก็ไม่ได้ไปไหนเลยยาย
แล้วไม่ร้อนอ่ะยาย
แรง
ไม่มีแรงอีก
อ่า
ข้าวน้ำเนื้อหมดยังจะซื้อให้เมื่อคืน
โอ้ยไม่ได้เนี่ย มันกินน้ำกินที่มูกเยอะไหม
อาบน้ำยัง
เออแล้วไปอาบน้ำ
เดี๋ยวพาไปนี่วัดนี่แหละ เดี๋ยวผมซัดหมดอ่ะหลวงพ่อถ้าไม่อาบอ่ะ
เดี๋ยวผมคุ้มกันเอง
โอ้ยนี่เดินไปอาบเองไม่ได้วัดอ่ะ
เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย
อืม
เอากระโปรงไหมเอาอะไรเอากางเกงไหนกางเกงแบบไหนยายเอากางเกงให้ดูหน่อยกางเกงเมื่อคืนอ่ะ ซื้อให้5 ตัว เอาไหม เอาดูกางเกงแบบไหนกางเกงที่ยายให้ดูเมื่อคืนอ่ะ
จะได้ไปหาซื้อให้ได้
เอ๊ะ
อ้าวเมื่อคืนกางเกงขาสั้นอ่ะตัวนั้นอ่ะ ที่มันขาดอ่ะ อยู่ไหนละ
เขาเนี่ยทำไม
ดูกันเนี่ยจะได้ดูตัวอย่างก่อนเดี๋ยวไปหาซื้อก่อน
เอาแล้วเช้าไป
เมื่อเช้าไปนอนมาดิ
ทำงานก็ เหรอ
ไม่ได้นอนเลย
เออ เห็นเมื่อยถึงขนาดเอารถขึ้นตำรวจเลยเหรอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ผม
ใครอ่ะ
อันนั้นใครไม่รู้คือตำรวจไม่ใช่ผมเกงแบบนี้เกงเจเจนะเขาเรียกว่าเกงเจเจ
เจเจ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวซื้อผ้าถุงให้ยายเสื้อยายเอาเสื้อไหม
เออเชื่อทุกตัว
ตัวหนึ่งพออะไรตัวหนึ่งใส่กี่ปีอ่ะ เอา5 ตัว5
เออ
ตัวใส่5 ปีปีละตัว
โอ้ ย้ายของเดี๋ยวเราไม่มีบ้าน ไม่มีห้อง
มีห้องน้ำแต่ไม่มีใครเลยในวัด
ไม่มีน้ำ
มีน้ำแต่ไม่มีใครไม่มีใคร
แล้วเข้าได้
เอ้าพาเขาจะไปอยู่ได้
แล้วยายไปอาบน้ำ
ใครจะไปอยู่ในห้องน้ำเหรอ โอ้
ใครจะมาอยู่ในห้องน้ำวายบอกเขาอยู่ข้างนอกกัน ยายเดี๋ยวซื้อกางเกงให้นะ
อ่า
ยายไปเตรียมตัวอาบน้ำเดี๋ยวซื้อสบู่ก่อนยายเอาอะไรสบู่
ผ้ามีปะ
อยู่นี่นะ
ไหนสบู่อยู่ไหนดูหน่อย
มีชมพู
สบู่สระหัวนะ
เออของแฟบแค่นั้นแหละ
แฟบมันสระหัวไม่ได้ แฟบเอาไว้ทำ
โอ้ซื้อมาแล้ว
แฟบเอาไว้ซักผ้า
แชมพูสระผมมาซื้อมาแล้วนี่สระแล้วเนี่ย
สระแล้ว
เออ
แล้วก็สบู่ มีไหมสบู่
ไม่ใช้หรอก
ผ้าคุณหนูยังมีไหม
ผ้าขนหนู
ผ้าคุณหนู
มีไหม
ผ้าขนหนูดีผ้าขนหนูนี่ของจีนเนี่ย
ของไทยก็มีนี่ผ้าเช็ดตัวเนี่ย
ผ้าเช็ดตัว
เคยใช้อยู่เขาไปทวงที่บ้านน่ะ
รอ
เขาบอกว่าอย่าใช้นะเป็นของจีน
โอ้
รอ
ผ้าขนหนูอ่ะ
อย่าใช้เป็นของกิน
ของจีน
ของจีน
โอ้ของจีน
เราไม่ใช่คนจีนไม่ต้องใช้ก็ว่า
รอ โอ้ผ้าขนหนู
เช็ดตัวไง
หลายผืนนะเขาไม่ให้ใช้หรอก
ยายก็เปียกแล้วก็ใส่เสื้อผ้าเลยไม่ต้องเช็ดตัว
ไม่ต้องเช็ดตัวใช่ไหม
อ่า
ยายไปอาบน้ำกันเดี๋ยวซื้อเสื้อผ้าก่อนซื้อเสื้อผ้าใหม่ก่อน อันนี้น่าจะมีขายนี่
ร้านสังกะสี
สังกะสีนี่แหละไม่มีแล้วไปดูเสื้อผ้ายาย
เดินข้ามไปดู
เดินนี่ ขับมอเตอร์ไซค์ข้ามไปก็แปลกอยู่ร้านอยู่ตรงนี้
ร้าน 20 บาทไม่น่าร้านนี้ไม่น่ามีหรอก
มันเป็นเขาเหมือนเขาปิดไปร้านนี้เลย
มันร้านเป็นเตล็ด
อืม
เราไปหาซื้อที่ไหนเนาะ
แถวนี้ไม่มีด้วย
เสื้อผ้ากางเกง จะไปหาซื้อที่ไหนวะ
ถามเขาก่อน
ถามก่อนกางเกงเจเจผ้าขนหนูว่าขาวม้าผ้าอะไร
นี่เหรอ
ยายนั่งรอเขา
ยายไม่ไปไหนเลยนะทั้งวัน
น่าจะนั่งรอผมเพราะผมบอกว่าให้แกแบบเดี๋ยววันนี้จะพาแกไปอาบน้ำบอกแกเมื่อคืนอะ
แล้วแกเป็นคนที่ไหนอะ
แกคนที่นี่แหละแต่ว่า ชีวิต พกผันผันเปลี่ยนก็ไม่รู้เรื่องราวเป็นยังไงใช่ไหมยังมาอยู่ตรงนี้ได้เราก็ไม่รู้เมื่อคืนให้ตังค์ไปอีก ก็ซื้อของซื้ออะไรให้กินเมื่อคืนก็นั่งคุยกับยายโอ้โหตั้งนาน เกือบหลับ
ไปดูมีอะไรบ้าง มีไหมครับ
พี่ไปตลาดนัดแกบอกตลาดได้
อ๋อไม่มี ต้องไปตลาดนัดนะครับไม่มีของ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตลาดใหญ่ ไปเดินแล้วเด่นอีกพวกเราอ่ะ ไม่เหมือนชาวบ้าน
เมื่อกี้ขี่รถมา อ้าว พี่บ้านหนองในนี่
ทุกคนแถวนี้เขาเจอผมปกติแต่ไม่ค่อยเจอพี่บาสเขาเจอผมปกติแล้วคนแถวเนี้ย เฮ้ยดูพี่บาสดู FC ตัวน้อย FC ตัวน้อย น้องด่าเราไอ้เหี้ยพี่รอซื้อแม่งเลยเหี้ยเอ้ยแม่งด่าเราไอ้เหี้ยเฉยเลย
ไปลุย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปซื้อในตลาดให้นะยาย
ใกล้ๆเรา โดนเด็กด่าซะแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอเขาด่าเหรอมึง
ฮะ ไอ้เหี้ยก็บอก
ตอนนี้เราไปเลือกซื้อเสื้อผ้าให้คุณยายกันนะครับ นำทีมโดยเป้ราชาปลาเผา ตอนนี้เราอยู่ที่วัดชากนิมิตวิทยาหนองซ้ำซากเฮ้ย หนองซ้ำซาก หนองซ้ำซากเลย
ร้านเป็น ตลาดเขาตั้งเสร็จอย่างเธอ
อืม
หา
โอ้นี่เยอะแยะเสื้อผ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดแล้วนะครับ เพื่อมาซื้อเสื้อผ้าให้คุณยายนะครับนำทีมโดยเป้ราชาปลาเผานะครับ นี่ ไปกันเลยครับ เลือกซื้อเสื้อผ้าให้คุณยายกัน
สนุกแล้วพี่วันนี้ชีวิตไม่รู้อะไรบ้างชีวิตผมเนี่ย
ครับ
รัด let's go ตลาดนี่เราเด่นสุดอะพี่ไม่ค่อยมีเราแก๊ปเกิดมาเดินเล่น สวัสดีครับ
FC พี่เป้นะครับนี่
สู้ๆนะสู้ๆนะ สู้ๆครับสู้ๆนะ เป็นเขาไม่ได้ยินแน่เลย
ใช่น่าจะไม่ได้ยิน
เขาแบบว่า อันนี้วิ่งอยู่แถวไหนครับไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
เขาไม่ได้ยิน เขาไม่ได้ยินนะครับเราก็ต้องพิมพ์คุยแบบนี้เอานะครับ
เซ็นทรัล
โอ้เป็นท่านเมืองชนนู่นโอ้ไกลแล้วเนี่ยพี่ อ๋อบ้านอยู่นี่บ้านเขาอยู่นี่ครับแล้วเขาไม่ได้ยินนะสู้ๆนะครับ ได้นี่ได้กี่บาทแล้วเนี่ยวันนี้
241 บาทโอ้ย600 สุดยอด
โอ้ยเติมให้เติมให้เติมให้ เติมให้อีก200เป็น
โอ้ยสุดยอดเลย
800ละ เยี่ยมครับ
ไปกันต่อ
บอกแล้วเจอคอนเทนต์ตลอดอยู่ตรงเนี้ยพี่ เอาพี่บ้าไปไหนไอ้ทีมงานเราไปไหนหมดแล้ว
พี่บัส ทีมงานหายหมดแล้ว
ทีมงานเราไปไหนหมด เสื้อเขียวๆไม่น่าหายากก็หายาก
เอ้าไปไหนหมดแล้ว เอ้า
นี่เสื้อพี่
แต่มันเป็นผู้ชาย
เสื้อที่แบบแกใส่อยู่นะ
เอาแบบทรงผู้หญิงหรือเปล่า
เอาแกเป็นอะไรเป็นจิโก้ก็ได้พี่อะไรอะไรล่ะ
จีฝั่งนู้น แกใส่อยู่นะแบบนี้นะ
แกใส่อยู่
นี่กางเกงเจเจเนี่ยเอากางเกงให้แกก่อน
เจเจ
แล้วเอากางเกงไป5ตัวพี่
เสื้อไปซื้อ ไอ้ร้าน20นี้ เสื้อตัวละ20 บาท
เลือกสีแบบไอ้นี่
ใหญ่ไหมเปล่า
เลย
ใหญ่กับตัวเล็กนะอะไร
มันมียาง มันมียางเอาฝั่งนั้นฝั่งนี้มันใหญ่ไป
สลับกัน
เอาสีที่มันไอ้นี่
สีแบบไอ้นี่น้อย
งู
สีแบบไม่ต้องเด่นมากอ่ะสีชมพูสีส้มสีแดงอ่ะ
อันนี้ไม่เด่นมากใช่ไหม
เอาสีสบายใส่
นี่สีดำๆเลยพี่นะ
สีดำใช้ได้นาน
เฮ้ยอันนี้มัน กุชชี่
กุชชี่ไหม
แกบางที
เนี่ยสีดำสี
อยากใส่ขายาวเปล่า ขายาวกางเกงช้างไปตัวนึง
เอาเกงช้าง
เผื่อแกอาจจะ กับ feel แบบอยากใส่ขายาวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
100 เดียวขายาว
จัดไปครับ
ห้าตัว
5 ตัวครับพี่
กี่บาทครับพี่
นี่ครับ
นี่89
สแกนจ่ายนะ <laughs> ตกใจกล้องมาสักที
เอาแฟนพี่กินข้าวกินอะไรยังไง
เมื่อกี้กินตอนเที่ยงแล้วครับ
แฟนพี่อยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
อยู่
อยู่เมืองชน
มันก็รีสอร์ท
รีสอร์ท
อ๋อนอนพักก่อนนอนพักอยู่นี่นะคืนนี้
378นอนอยู่ที่2 วันน่ะ
รออุ้ย
ก
มีอะไรทำนะ
ลับพรุ่งนี้กลับพรุ่งนี้
เอากลับพรุ่งนี้
แล้วโทษทีมันเป็นเจสามตัว
พี่บาสก็กินไม่หยุดเลยนะพี่บาส
ผมตื่นมาผมกินอย่างเดียว
พี่บาสกินทั้งวัน
กินทั้งวัน
เรียบร้อยครับ7 บาท
ครับ
แล้วพี่ยายจะยอมอาบน้ำกับเราหรือเปล่านะ แกรอแกไปอาบเอง
ให้แกไปอาบรออยู่ข้างนอก
เดี๋ยวราดหน้าทะเล พี่หมอยออมหน่อยพี่ราดหน้าทะเลให้ยายหน่อย
ร้านหน้าทะเล
ใช่ พี่โจโดนเลย
ราดหน้าทะเลให้ยายหน่อยพี่เอ้ยหน้าพี่หน้าเป็นตากล้องช่องผมมะเนี่ย พี่หน้าเป็นตากล้องแล้วเนี่ยดูเสื้อกัน
แล้วไปวิธีไหมซื้อน้ำ
น้ำแกเต็มอ่ะพี่ ยิงยายหน้าใส่ชุดมินเนี่ยน
เป้
อัน
เป็นตากล้องแล้วเป็นบริการด้วย
เฮ้ย พกนี่ด้วยบ้องข้าวหลามจะมีเรื่องนะแถวนี้อันตราย เอาดูเสื้อยายหน่อยครับ
โอ้ยของมาโดนแล้ว
เสื้อยืดธรรมดา
มึงมา บอกว่ามึงมามึงซื้อไอ้ราดหน้าทะเลมาน้ำเด้อ
ขอถ้วยขอช้อนกันมาด้วย
ขอถ้วยช้อนด้วยถ้วยช้อนราดหน้าทะเลพิเศษ โอเคครับผม ครับ เริ่มก็เย็นนะ เฮ้ยเป็นสักตัวไหมยาว
พี่นะ ยังไม่ใส่ผมจับยังเย็นนะเมื่อกี้ลมยังพัดเลยนะถ้าใส่ขนาดไหนแล้ว
นี่ยาวไหม
ยังไม่รู้ไง นี่จับเมื่อกี้ลมพัดเลยนะ
20 บาท
ถ้าจับยายแต่งตัวแบบแนว street หน่อยเฟี้ยวเลยใส่รองเท้าลงแพนด้า
เอสเสื้อแขนยาวสบายสบาย แค่หนาวอันนี้ก็ใส่นอน
ครับผม
แล้วแกจะใส่เลยอย่างนี้ เป็นเสื้อแฟชั่นนะ
ก่อนได้ค่ะ
นี่
มีไหม
อันนี้ทรงป้า
ได้พี่
มีหยิบมาสามตัว
แกใส่เปล่าแกเอาไปก่อน
นี่เสื้อน่ะ
คือจังหวะ คือถ้าแกก็ต้องหาเปลี่ยนอยู่แล้ว
20ทั้งร้าน
20ทั้งร้าน
20ทั้งร้านเอาทั้งร้าน 20 บาทโอเคเอาทั้งร้าน
เอ้ยเอามาเลย 20 บาท
ทั้งร้านเลย10 แถม 1ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะ
เฮ้ยตัวนี้เหมาะพี่โจ้นะ
เฮ้ยพี่โจซื้อสายคอนเทนต์ สวัสดีครับ
โอ้มันใส่ได้
แต่กระดุมพังนะ
ใส่ไม่ได้
ใส่ได้แค่แป๊บเดียว เฮ้ยเราอะน่าซื้อเสื้อแบบนี้ถ่ายคอนเทนต์ซื้อเสื้อมาถ่ายรอบเดียวถ่ายคลิปเดียวแล้วทิ้งกันหมดเลย
อืมใช่
ได้กี่ตัวพี่
สามละ สามตัว
อ่ะได้ได้เสื้อธรรมดาไง
อ่า
ธรรมดาธรรมดาโอเคพอละ
อีกสักตัวไหม
อีกสักตัวจัดไป มันเท่เกินเลยดิพี่โจ ไอออมน่าจะอยากได้ตัวนั้นนะ ไอออมเอาแน่
เป้
โอเค
เอามา
ตัวนี้สวยว่ะไม่เข้ากับผมว่ะ
สวย <laughs>
เฮ้ย
ทรงแบบ
ตัวเนี้ยมัน เข้าธีมยายไม่ใส่หรอกพี่ตัวเนี้ยแต่ผมก็ไม่แน่ เอาเผื่อยายแล้วกันโอเค
พาทัวร์มาลง
โอเคพี่เอานี่แหละ
2 3 4 5 101ครับผม
อุ้ย
ร้อยเดียวเลย
พี่ต้ายังเลือกไม่เสร็จ
คิดเงินจนคิดเงินแล้วอ่ะต้ายังเลือกไม่เสร็จ
อายุแก่ขึ้น10 ปีอ่ะ แล้วเครื่องอาบน้ำ
ยายบอกยายมีแล้ว
ฮะ
ยายบอกยายมีแล้วแป๊บ
สบู่ให้แกหน่อยสบู่ แปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน
ยาสีฟัน ยากันยุง
ซื้อไปแล้วคือมันบอกใหญ่
ยา
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับครับ ครับพี่ ครับครับพี่ ครับพี่สวัสดีครับไม่ได้ไปแล้ววันนี้ ยาวละ
เออรองเท้าสักคู่นึง
เออใช่บอกว่าบอกแล้วว่าซื้อเท้าให้ยายด้วย
เอาใส่สบายสบาย
แบบชีพอะ เบลเลอร์อะ ยายได้ประมาณ8-9 ปี
เผื่อ40
อันนี้ 43
นี่แฟชั่นให้เลย
ไปไหนกันจ๊ะเนี่ย
ผมขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ถ่ายคลิป มาเป็นทีมเลย
ได้แหละพูดนะพี่
คนไหน
ง่าย
คนนี้เนาะ
พี่มีกีโต้ไหมนี่ รุ่นนี้
ผ้าใบ
แล้วภาพเท้าแตะครับ ไม่มีหรอ
ไม่มีค่ะกีโต้อะมีแต่
มีแต่กีตาร์เอาไปทำอะไรไปดีด
มีแกมโบมีแอนด้าอะไรพวกนี้ลูก
ถ้ากีโต้ไม่มี
ใช่ครับ
โอเคครับ
20แล้ว
พี่กินยายเล็กมากเลยนะกินยายเล็กมากยาย
ไม่เราถ้าใส่ยายใส่ไม่ได้เราค่อยมาเปลี่ยนได้
ได้ใช่ผม
เก้าเลยนะ
อันไหน คู่นี้ได้พอดีเลยเชื่อผมดิเอาคู่นี้ครับป้าเท่าไหร่ครับ
65 บาทครับ
65 บาท ตังค์สดหน่อย ผมมีตังค์อยู่40พี่
เอามาดิ
ผมควักเป๋าตังค์ก่อนเฮ้ย
ไม่ถูกอย่างทั้งนั้นเลย
เฮ้ย อย่าให้ตัดออกนะ45
ตัดออก
อันตราย
ตัดออกกัดทิ้งเหรอ ตัดออกอากาศ
ตัดออกอากาศ
มี5 บาทไหมลูก เซ็น5 บาทไหมครับ
120นะป้า ยืมผมป้า
เดี๋ยวป้าจะทอนให้
มีเหรียญ10
นี่ครับ เฮ้ยผมมีพี่
ยายคงดีใจนะเนี่ยนะเดี๋ยวต้องทำไปฝากยาย
ผมก็ไม่รู้จักยายแก
นะ
เห็นยายแกนั่งอยู่ไม่มีอะไร
หน้าวัด
หน้าวัดหนองซากเนี่ย
อ๋อ
แล้วยายแกแต่งตัวน้ำไม่อาบผมก็เลยซื้อไปให้แกเสื้อผ้า
ดีแล้วลูกได้บุญ
เขามาเห็นเขาอยู่เห็นเคยเห็นเขาไหมครับ
เคยเห็นเขาไหมครับ
ตรงหน้าวัด
หน้าวัด
วัดเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใช่
ไปเห็นไหม
ไม่อ่ะป้าไม่สังเกต ครับผม
ขอบคุณครับ
ตากล้องหน้าไปอยู่ช่อง7ที่เราอยู่ช่อง7นี่ผมบอกเลยว่าเฮ้ยรถ
ขอโทษครับ
เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบรู้แต่ชื่อแล้วพี่นกเกือบรู้แต่ชื่อแล้ว
เขาไปตีเลย
เดินเข้าไปเลยไปเดินเข้าไปให้มาเอาเลย
อ้าวพี่แม่ไปไหนเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เพื่อนผมเรียนด้วยกันตอนเด็ก
ๆตอนนี้อยู่ปไหนแล้วครับ อยู่ปไหนแล้วครับ ไม่อยากบอกใช่ไหม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
จุ๊บๆด้วย
ๆแก้วใหญ่ อ้าวพี่นกไปไหน
ครับ
พี่นกกินอะไรป่ะพี่
น้ำอะไรก็ได้ครับ
โอ้ยสาวเสื้อส้ม
อ๋อลืมพี่มีน้ำบัสเอามาให้แล้ว
รอ
ใช่
พี่นกไม่กินอะไรนะ
ครับไม่กินอะไรครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
โอเค นี่5ลองดูเป๋าตังค์หน่อย โอ้ยมัน
อันนี้ไว้เวลาเราจมน้ำเราสามารถทำเป็นทุ่นได้ไหม
เป่า เป็นได้
ได้ใช่ไหม
เป่าว่าลอยขึ้นไปลอยไม่จม
สองข้างใช่ไหม
ลอยสองข้างไม่จมไม่ได้
ได้ครับได้
รถมาแล้วครับทุกคนครับเรากำลังจะข้ามถนนกันนะครับตอนนี้ครับ
ดูซ้ายดูขวาให้ดีนะครับ
ซ้ายดูขวานี่เด็กเรียนนะไม่รู้ว่า เดี๋ยวเราจะโบกมือให้เด็กเรียนก่อนนะไม่รู้เด็กเรียน FC เรา น้องจำเราได้ด้วยนะ น้องจำเราได้นะแต่ไม่กล้าเสียงดังนะกลัวพ่อด่า
ครับ
น้องจำเราได้ด้วยนะ
ใช่ผมไอ้นี่ติดตามพี่อยู่
จริงปะเนี่ยจับมือหนึ่งที
พี่เขาชื่ออะไร
พี่เลี้ยงเลยอะติดตามพี่เลี้ยงเลยยายกินไหมยายกินไหมผมเลี้ยง ยายต้องกินแล้วโอ้
กินเลยน้ำอ้อยหวาน
พี่นี้ยายเก็บตังค์ให้ผมเลยนะยายเอาไหนครับยายสั่งเลย
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเต็มที่เลยไม่เป็นไรครับ พี่โน้ตมีเงินสดไหมพี่
ไม่ได้พามาเลยครับ
ไม่ได้พาเงินสด
สแกนอย่างเดียว
อ๋ออยู่ที่บ้านไม่ได้พามานะเงินสด ไม่เป็นยังไงเนาะไม่ได้พาเงินสดมาด้วย
เวลาสแกนก็สแกนแบบนี้
เอาอะไรสั่งเลยไม่เป็นไรพี่จ่ายให้ไม่เป็นไร สั่งเลย
ยายแก้วเล็กก็พอค่ะ
ไม่เป็นไรยายเอาแบบ จริงๆยายสั่งเป็นขวดเก็บไปกินที่บ้านอีกได้นะ ยายไม่เอาเหรอ
ไม่เอาค่ะ
ยายผมสแกนนะครับ
แก้ว
ของแก้ว
ขอบคุณนะคะ
ครับ พี่เห็นยายแต่
สู้ๆนะครับยาย
แต่พี่ตัวเล็กๆพี่ยายแต่พี่ตอนเด็กๆแล้ว
บ๊ายบายครับ ครับขอบคุณครับ
FC เยอะกว่าแถวนี้แปลกๆรีบไปเถอะ นี่ FC อีกใช่ไหมนี่แก๊ปตรงนี้
เยอะแยะ
ไงพี่งานดีไหมครับ
เพิ่งออกมาวิ่ง
เพิ่งออกมาวิ่ง ทำไมออกมาวิ่งช้าจังอะ
ตอนแรกอะว่าวันนี้ว่าจะหยุดอยู่ห้องมันร้อนเลย
ออกวิ่งเลยไม่ออกมาตอนเย็นห้องก็ไม่ร้อนแล้วออกตอนนี้ห้องไม่ร้อนแล้วตอนเช้าขี้เกียจพูดเลยขี้เกียจใช่ไหมล่ะ
นอนดึก
นอนดึกไง
เมื่อคืนดูไงลิเวอร์พูลเรียบร้อยเลย เซ็งเลย
ไม่อยาก
ดูไม่อะไรผมแม่งแทงอ่ะ ขอลูกเดียวแม่งไม่ยิงโอ้โหแม่งไป2-1ก็ได้ตกรอบไปไม่เป็นไรให้เขาหน่อยเขาไม่เคยได้แชมป์เลยไงคาราบาวครับใช่ไหมทีมนั้นน่ะเขาไม่เคยได้แชมป์เลย70 ปีแล้วไงให้เขาหน่อยแล้วเราได้มา2-3แชมป์แล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้ซื้ออะไรครับเนี่ย
เอามารับของ
รับออเดอร์เอาแก๊ปมาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับพี่บาสอยู่นี่บาสเรา
เลย
เข้าไปทั้งหมดว่าทีมงานเรา เพิ่งของผมจะได้เข้ามา FC แม่งเต็มอ่ะ
ไม่สปอนนะ
เอาไม่สปอน
เฮ้ยเอ็มร้อยสิบสปอนผมโชว์ได้ไม่เป็นไรเอ็มร้อยสิบสปอนผม ไม่สปอนพี่
แม่งยกเลิกแล้วเดี๋ยว
เครื่องแรงต้อง M150
แป้งเย็น
เข้าได้นะ
ไม่บอกว่าจะซื้อให้ได้ไหม
ลองเปิดเต็นท์ยายดูของเต็นท์คนเอามาให้เพียบ ยายไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้นี่กัน
มาถูกเวลาด้วย มันจ่ายตังค์
ถูกเวลาพอดีนะเข้าล็อกพอดีเป๊ะเลย
ยิ้มคนน่ารักก็ยิ้มแบบนี้
ลงเลยเหรอ เขาอุตส่าห์มาเปิดเครื่องให้
เออ